ไทยไทย Mouth to Mouth
มาจ้าต่อกันเลยกับไทยไทย Mouth to Mouth นะคะ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแบบนี้ยาวๆ 2 ชั่วโมงเต็มอิ่มเลยนะ รับชมกันผ่านทางช่องทางไหนอย่าลืมนะคะ รายงานตัวทักทายเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็การขอเพลงหน้าไมค์นะคะ ก็สามารถเตรียมจ่อโทรศัพท์ไว้ได้เลย เพราะเดี๋ยวหลังข่าวเมาส์เราจะมารับสายกันต่อค่ะ
รับรัวๆยาวๆแน่นอนวันนี้นะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ของเรานะคะ ก็เรียกว่าหายหน้าหายตานะคะ ไปจากทางหน้าจอทีวีสักพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับนักแสดงอาวุโสนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณอาต้อยเศรษฐานั่นเองค่ะ หลังจากที่ท่านเองเนี่ยก็ตรวจพบนะคะว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ
ค่ะ
ทำให้ต้องหยุดทำงานนะคะ แล้วก็รักษาตัวให้ยาแล้วก็ทำคีโมด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพที่ปล่อยออกมาดูรู้สึกว่ามีอาการซูบผอมอย่างชัดเจนมาก
ค่ะ
แฟนๆเองเนี่ยก็เป็นห่วงกันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีภาพอัปเดตให้ได้ชมกันด้วยติดตามในข่าวนี้ค่ะ เปิดภาพล่าสุดอาต้อยเศรษฐาแข็งแรงขึ้นหลังรักษามะเร็งปอด
นี่แหละค่ะ ภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอาต้อยเนี่ยดูแข็งแรงขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับด้วย ซึ่งตอนนี้สามารถอุ้มหลานชายได้แล้วนะคะ หลานชายเขาชื่อว่าน้องมีบุญ
น่ารักจังเลยชื่อน้องมีบุญ
อุ้มหลานได้อย่างสบายเลยทีเดียว โดยลูกสาวก็คือพี่อีพุทธิดาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพพาครอบครัวไปเที่ยวชมวัดปากน้ำแขมหนูนะคะ ซึ่งมีทั้งอาต้อยเศรษฐา คุณแม่เปียกอรัญญา ไปเที่ยวข้างนอกชมบ้านเมืองกันนะคะ นี่ไงหลาน
นี
น้องมี่บุญนะคะ
ค่ะ
พาหนุ่มสาวคู่นี้ไปไหว้พระเที่ยววัดใหม่ที่กำลังเป็นจุดเช็คอิน ก็คือโบสถ์สีน้ำเงินที่วัดปากน้ำแขมหนูค่ะ
อ๋อ นี่แหละคือพี่อีเขาก็ได้โพสต์เอาไว้แล้วเห็นไหมอุ้ยน้องมีบุญคือแบบจ้ำมากมากพี่แก้วนะคะ
หน้ามันเขี้ยว
โอ้ยน่ารักจ้ำม่ำแล้วก็เรียกว่าเป็นหลานรักของคุณตาเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
พี่อีฟเนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะบอกว่าผมจะ14 โลนะครับ คุณตายังอุ้มได้อยู่ คุณตาผมแข็งแรงไหมล่ะครับ
14 โลแล้วเหรอ <laughs> หนักหนักหนัก
นี่แหละโอ้14 โลหนักเหมือนกันนะ ก็เรียกว่ากำลังใจจากคนในครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเองนะคะ เรียกว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นในโพสต์นี้เลย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าคุณตาแข็งแรงจังเลย ยังหล่อยิ้มสดใสเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าโอ้โห หลายๆคนก็แซวบอกว่าเนี่ยคุณตาแข็งแรงระวังกล้ามขึ้นนะคะ น้องตัวหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
โอ้น่ารักจริงๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นภาพอัปเดตที่เรานำมาให้ชมกันที่ทางด้านพี่อีฟเนี่ยได้ลงเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าให้แฟนๆก็ได้สบายใจไปเปราะหนึ่งเนาะ
แฟนๆก็สบายใจขึ้นนะคะ ได้เห็นอาต้อยแข็งแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลานน่ารักน่ารักไว้คอยเป็นกำลังใจแบบนี้คุณตาหายไวแน่นอน
ใช่แล้วค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับอาต้อยแล้วก็ทางด้านครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้มีกำลังใจดีๆแบบนี้นะคะ ทั้งไทยๆเองแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณอาอยู่สู้ๆหายไวๆนะคะ
ค่ะและ
ไทยไทย Mouth to Mouth